ไหน ปานฉุดไป
วันนี้ป้าเปิ้ลเชิญชมก็มาเปิดหมวกแถวหน้าตลาดสดเทศบาลหนึ่งอำเภอบ้านไผ่ในตอนเย็นใกล้ค่ำนะคะ ว่าจะถ่ายแม่ค้าน่ารักเนี่ยมาออกช่องป้าเปิ้ลเชิญชมสักหน่อย แต่น้องเขาอายกล้องละสิเดินหนีไปแล้ว เหลือแต่น้องผักเนี่ย เหลือแต่น้องบุ้ง น้องบุ้งน้องชีเนี่ยน้องคะน้า
โอ้พี่ พี่เก่งมากเลย
กะหล่ำปลี โอ้โห ผัก น่าอร่อย น่ารับประทานนะคะ
โอ้เก่งจัง
มีหลายสีสัน มีทั้งแครอท มีทั้งมะระมะละกอ
สตอปิ้งให้แล้ว
อ่า สตอก็มี นั่นผลไม้เอ่อผักจากแดนใต้
ปิ้งให้แล้ว
มีหลายอย่างเลย เครื่องปรุงในครัวเรือนของเรา ป้าเปิ้ลเชิญชมก็เพิ่งจะมีโอกาสได้ ถ่ายทำในสถานที่จริงก็คือ แม่ค้าขายผักตัวจริงเสียงจริง
เราธรรมะเจอกันไง
แต่น้องหลบกล้อง
ไม่เราเราธรรมะตัวจริงมาเจอกัน
ขอบคุณนะคะ ที่น้องน่ารักคนนี้เนี่ย ให้โอกาสป้าเปิ้ลได้ถ่ายแผงผักของน้องมาลงช่อง YouTube ส่วนน้องก็ถ่ายป้าเปิ้ลสีซอไปออก เฟซบุ๊ก ของน้องแล้ว เราต่างคนต่างถ่ายซึ่งกันและกันขอบคุณค่ะ
โอ้เจ้าทำไมเก่งจัง